KPN Auto จำหน่ายและติดตั้งประตูม้วนประตูไฟฟ้า ประตูม้วนรีโมท ประตูม้วนรุ่นใหม่
โอ้ย บ่ถึงประตูม้วนนี่ ประสบการณ์กับโต ประสบการณ์กับโต ข่อยนอนกำลังฝันเลยนี่ เห็นผู้สาวบักงามหนึ่งเนาะ กำลังสิแล่นไปกอดเนาะ แป๊บเดียวนี้ ปื๊ด ผู้สาวกรีดเจ้าบ่พ่อใหญ่ แม่ใหญ่สีเปิดประตูม้วนบ้านลาวแล้ว
โอ้
คือบ่บอกลาวไปสั่งกับ KPN Auto พ่อใหญ่ เงียบก็เงียบ เบาก็เบา
KPN จัดจำหน่ายประตูม้วนสแตนเลส ประตูม้วนอลูมิเนียม หน้าต่างม้วนไฟฟ้า ประตูไฟฟ้า ประตูรั้วรีโมท ประตูบานเลื่อน ประตูบานสวิงกิ้ง
เอ้ย บ่จานโฆษณาลูกค้า
ประตูม้วนแบบเก่า หนัก ฝืด เปิดยาก ต้องเรียกคนทั้งบ้านมาช่วยเปิด แต่ประตู KPN เปิดปิดง่าย ขึ้นลงลื่น เด็กตัวเล็กๆ หำเท่านิ้วก้อยก็เปิดได้
โอ้ เล่นเองเลยบ่มุก
ที่สำคัญ ทนทาน ไม่เป็นสนิม มีสีให้เลือกมากมาย
พอเอาสีหนึ่ง พอเอาสีหนึ่ง
สีใดล่ะพ่อใหญ่
สีหน้านวล
หากท่านต้องการประตูอัตโนมัติ ประตูโรงจอดรถ ประตูคีย์การ์ด กันสาด ประตูสแกนลายนิ้วมือ คีย์การ์ดสแกนลายนิ้วมือ ติดต่อร้าน KPN Auto
มีหลายสาขานะพี่น้อง อุดร อุบล สกล ร้อยเอ็ด
ขอนแก่น สุรินทร์ โคราช ติดต่อตามเบอร์นี้นะครับเด้อ เสียงเงียบ น้ำหนักเบา ไม่เป็นสนิม สีสันสวยงาม ต้องร้าน KPN Auto